จับจริง แจกจริง แจกแล้วทองล้านที่ 7 และนี่คือชมหน้าเศรษฐีทองล้านคนใหม่ ที่ได้พลิกชีวิตกับ CARABAODANG
ก็ตกใจ ว่าเขาโกหกเราหรือเปล่าคาราบาวไม่ได้โกหกเขาแจกทองล้านจริง ว่าจะไปปลดหนี้บ้านและอีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ ต่อยอดว่าจะเปิดร้านตัดผม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีที่ 3 ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เพราะยังมีทองล้าน รอให้คุณลุ้นเป็นผู้โชคดี รวมถึงมอไซค์ฮอนด้ารุ่น New Click 125 คันนี้ และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวาน ที่ได้รับมอไซค์คันที่ 739 คุณทักษิณชัยชนะ จากจังหวัดชัยนาท
บาวแดงจับจริงแจกจริงผมได้ทองล้านแล้วครับ
แจกเยอะ แจกทุกวัน แจกต่อเนื่องกันตลอดปี แล้วมาลุ้นเป็นผู้โชคดีไปพร้อมๆกัน
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3
ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3จับจริงแจกจริง
จริง
แจกมอไซค์กันทุกวันแจกล้านกันทุกเดือนแจกต่อเนื่องยาวไปจนถึงสิ้นปีเพื่อเป็นการขอบคุณพี่น้องคนไทยนะคะที่สนับสนุนอุดหนุน CARABAODANG จนมียอดขายเป็นที่หนึ่งเลยนะ
จะไม่อันดับหนึ่งได้ไงคุณดูกองนั่นสิ
โอ้โห
มหึมาขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นฝา
นี่
CARABAODANG และฝาคาราบาวคันโซ
ค่ะ ส่วนวันนี้นะใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์คันเท่คันนี้ไปอย่ารอช้าไปลุ้นพร้อมกันเลย
โกยเลยคร
ไปเลยัค่ะ
บ
โกยสูงๆเลย
โอ้ แล้วลูกพี่นะแต่ละท่านเนี่ยที่มาโกยให้เราเนี่ยเรี่ยวแรงดีจริงๆดูเด้
ค่ะ โอ้โหโกยเอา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 
ดูเด้ เอาคุณผู้ชมกำลังตามหาผู้โชคดีอยู่ครับ
โอ้โห จะอยู่จังหวัดไหนจะอยู่อำเภออะไรจะทำอาชีพอะไรเนี่ยลุ้นกันสุดๆเลยค่ะ
ได้หรือยัง
แล้ว
โอ้
และได้แล้วค่ะ
ผู้โชคดีก็คือคุณสุรินธร บุญประสิทธิ์จากจังหวัดอุบลราชธานี ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ
บอกเลยนะว่าถ้าคุณเป็นผู้โชคดีให้คุณรออยู่ที่บ้านรอคาราวานคาราบาวบุกไปถึงที่แจกให้ถึงบ้านเลยจ้า
ใช่ ผมชอบนะคาราวานคาราบาวมันยิ่งใหญ่จริงๆนะ
ไปกันเยอะเลยนะ
รู้กันทั้งหมู่บ้านบอกเลย
งั้นตอนนี้เพื่อความชัดเจนเข้าใจตรงกันเราไปทบทวนกติกากันอีกครั้งเลยค่ะ
<laughs>
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์200 คัน ง่ายๆ เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคาราบาวคันโซ แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคม ถึง 22 พฤศจิกายน 2567
เอาล่ะ บอกเลยว่าเราเนี่ยแจกจริงทุกวัน 5,000 บาท
ครับ
กับกิจกรรมพบสาว CARABAODANG พบโชคทั่วไทย ครั้งนี้จะไปแจกที่ไหน จังหวัดไหนเราไปติดตามความสนุกกันเลยค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ สาวบาวแดงมัดค่ะ กิจกรรมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยวันนี้เราอยู่กันที่บขสมหาสารคามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะเด้อในวันนี้ค่ะมาพบกับเกมคาราบาวครับรับโชค ให้ผู้ร่วมสนุกของเราทายว่าหมายเลข1ถึงหมายเลข15ลูกบอลอยู่หมายเลขไหนใครทายถูกรับไปเลย 5,000 บาท หมายเลข1ถึงหมายเลข15คิดว่าลูกบอลอยู่หมายเลขไหนคะ หมายเลข5ยังไม่มี ยังคิดว่าลูกบอลอยู่หมายเลขไหน
หมายเลข8ครับ
มั่นใจไหม
ครับมั่นใจครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
100%
เอาไม่มี หมายเลข9ยังไม่มี หมายเลข4นะหมายเลข4ยังไม่มีค่ะ หมายเลข2เด้อมาดูกันว่าหมายเลข2จะมีลูกบอลซ่อนอยู่ไหม ยังไม่มีค่ะ คิดว่าลูกบอลซ่อนอยู่หมายเลขไหนคะ
หมายเลข13ครับ
เอามีค่ะ เจอแล้วและเราก็ได้ผู้ชนะในเกมนี้แล้วนะคะรับไปเลยกับรางวัลมูลค่า 5,000 บาทพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทย